ว้าวมือสั่นและสร้อยอ่ะมีปะอันนี้ไม่คิดเยอะเลยนะล่าสุด ปอกคอหมาแพงกว่าเสื้อผ้ากูแล้วปอกคอหมาตาถามว่าพี่ที่คลอดลูกเนี่ยพี่จะร้องไหมเพลงไม่ร้องแล้วถ้ากูมีบ้านนี้กูไม่ร้องแล้วเพลงอะจริงๆ <laughs> ชีวิตพี่เตยอ่ะน่าติดตามมากกว่าชีวิตกูนะเยอะเลย สวัสดีค่ะทุกคนผ่องใสไหมคะผ่องล่าสุดแสงสะท้อนอีดอก <laughs> วันนี้นะคะมีภารกิจคือเราจะไปรับขวัญหลานแต่ก่อนจะไปรับขวัญหลานข้างบ้านค่ะเมื่อวานนี้เขามาบอกว่าน้องจ๊ะคะเดี๋ยวขอรถจอดหน้าบ้านหน่อยนะคะเราก็โอ้ยยินดีเลยค่ะพี่จอดได้เลยเขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวตอนกลางวันเชิญไปรับประทานอาหารด้วยนะคะเด็ดกว่านั้นจำไม่ได้จำไม่ได้คนที่มาบอกอะหน้าตาเขาเป็นยังไงแต่ก็ได้มารยาทไปค่ะ เฮ้ยแต่กูไม่รู้จักเขาเลยนะเว้ยมันจะดูเป็นเสือกเหรอวะแต่เมื่อวานเขามาบอกจำหน้าเขาไม่ได้ ใครเจ้าของบ้านอ่ะสวัสดีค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 ่ะสวัสดีนะคะพี่สวัสดีนะคะนี่เมื่อวานพี่ไปบอกจำได้แล้วได้แล้วเราก็หาเจอรู้แล้วใครเจ้าของบ้าน <laughs> แม่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแสดงความยินดีด้วยนะคะแม่รวยอยู่แล้วรวยยิ่งขึ้นไปค่ะ
จ๊ะอาร์สยามนี่จ๊ะเอ๋
เอ๊ะนะ ภารกิจสำเร็จเอาจริงๆนะตื่นเต้นยิ่งกว่ามีงานคอนเสิร์ตนะเมื่อกี้นะคนมาดูเราเป็นพันคนเขาก็ยังตั้งใจมาดูเราไงแต่อันเนี้ยมือใครวะมือใครวะแล้วหน้าไม่ได้แต่งอีดอกแล้วแต่งตัวคือแบบ ไปจ้ะรับขวัญหลาน นี่
นี่
ว้าวมือสั่นนี่จ้าเด็กแรกเกิดเหรอพี่เนี่ย
ใช่ครับเพราะอันนี้มันจะเป็นทองที่สามารถขยับเลื่อนไซส์ได้นะครับ
เฮ้ยน่ารักเนาะ เท่าไหร่คะเนี่ย
อันนี้อยู่ที่15,000ครับ
แล้วสร้อยอ่ะมีปะสร้อยข้อมือหรือสร้อยคอก็ได้พี่
อันนี้ก็จะเป็นสร้อยข้อมือเด็กก
น้ำหนักเท่าไหร่คะเนี่ยอุ้ยนี่น่ารักเลย
็ อันนี้ครึ่งสลึงครับ
อุ้ยราคาดีขึ้นซะเลย
สองข้างตัวนี้ก็7,800ครับ
อันนี้ไม่คิดเยอะเลยนะล่าสุดอ่ะ น่ารักอ่ะ
จะสะดวกกว่าตรงที่ว่ามันเก็บง่ายแล้วก็มันนุ่มด้วย
ใช่ ใช่สะดวกอันนี้คือเขาแนะนำมาแล้วว่าสะดวกกว่า <laughs> สะดวกกูด้วยอันเนี้ย เอานี้แล้วกันเพราะว่าสะดวกสะดวก มาแป๊บเดียวเรียบร้อยเรียบร้อยไปจ้าไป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 เราจะไปบ้านพี่เตยกูอยากรู้จริงๆพี่เตยเขามาซื้อบ้านหนีนี่หรือเปล่า <laughs> ไกลมากไกลมากล่าสุดอีก15กิโลถึงนะคะเราก็จะไปรับขวัญหลานกันนะคะบ๊ายบาย
A few moments later.
ถึงบ้านพี่สาวแล้วนะคะเจอคุณพ่อกันเลยค่ะบ้านใหญ่มากคุณอิจฉาเลยจริงตรงนี้เขาบอกว่าต้องเข้าทางนี้เพราะว่าเป็นทางมงคล
เข้าทางนี้ถูกต้องถ้าเป็นคนอื่นพี่จะให้เข้าทางนู้นพอดีพี่ชอบน้องจ๊ะ
อันนี้ก็ลูกนะอันนี้ชื่อฮาเล่ฮาเล่ทำไมน่ารักจังอะพี่ ปอกคอหมาก็แพงกว่าเสื้อผ้ากูแล้วจริงๆ <laughs> หลายคนก็ว่าเราเล่นแพงกว่าเสื้อผ้ากูแล้วปอกคอหมาอ่ะจริงๆนะเราจะบอกว่าเป็นผู้หญิงที่น่าอิจฉามากนะตาถามว่าพี่คลอดลูกเนี่ยพี่จะร้องให้เพลงพี่ร้องแล้วโอ้ถ้ากูมีบ้านนี้กูไม่ร้องแล้วเพลงเอาจริง
นี่ทีมงานนี่ทีมถ่ายทีมช่องน้องจ๊ะช่องน้องจ๊ะ
ช่อง ตอนนี้มีคนตามประมาณ300แล้ว <laughs> สรวนซิสเตอร์นี่คนตาม200,000
200,000 Subscribe อยากให้ถึงล้านไวๆเดี๋ยวจะมา sharing กัน
ฝากด้วยนะคะกูเนี่ยฝากเขาด้วย
ช่องก็
เฮ้ยบ้านสวยมากพี่และพี่เตยอ่ะเขาจะเป็นคนที่แบบคนละ
มา
feel กับจานะเว้ยจ้าจะเป็นคนงกมากเวลาซื้อบ้านซื้อบ้านเปล่าเลยและแต่งเองไม่ใช่ว่าอยากได้สไตล์ตัวเองแต่คือกูงกไงแต่พี่เตยไม่จ้ะกระเป๋าใบเดียวแล้วเข้าเลย
เคยแต่งเองแล้วพัง
<laughs> เฮ้ยบ้านสวยมากพี่เตยแล้วอยู่กี่คน
3 คนหมาตัวหนึ่งแล้วก็แม่บ้าน
รับขวัญก่อนเอาไว้อย่างนี้เลย
โอเค
นี่ลูกนะกองเงินกองทองโตมาให้เก่งเหมือนแม่เข้มแข็งเหมือนแม่แม่เข้มแข็งจริง
ขอบคุณค่ะนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ <laughs>
ที่สุดเห่อะไหมเห่อะไหมเอาจริง
โอเคนะแต่เหนื่อยมาก
<laughs>
ตาโบนะไม่ได้นอนเลยค่ะการเลี้ยงลูกนี่บอกเลยว่าเหนื่อยที่สุดเหนื่อยมาก
หนูเห็นที่พี่ร้องไห้เป็นไรคือมันจะเป็น
ๆมันเป็นอาการซึมเศร้าของแบบว่าคุณแม่หลังคลอดคือไม่หรอกหลักๆอ่ะเราหลังคลอดมาผ่าตัดอ่ะมันเจ็บแผลมากแล้วเราก็ต้องให้นมด้วยต้องกล่อมลูกนอนด้วยต้องเช็ดอึต้องทุกอย่างมันท้อมากเราไม่ได้นอนเลยเพราะเขาจะตื่นทุก1 ชั่วโมงอ่ะคือวันหนึ่งแบบอึ15 รอบอ่ะใช่
แล้วเขาร้องไหม
ร้องบ้างแต่นี่ไม่ค่อยแล้วพอผ่านไป2 สัปดาห์เนี่ยเริ่มปรับตัวกับเขาได้เนี่ยก็เริ่มฟื้นตัวมากขึ้นแผลผ่าตัดเราก็หายเจ็บมากขึ้นมันก็เลยคล่องขึ้นแล้วก็รู้เวลาหลับเวลานอนกันมากขึ้นคือตี 1ถึง7 โมงเช้าไม่ได้นอนแน่นอนที่เธอจะได้นอน7 โมงเช้าถึงเที่ยง
<laughs> ตอนแรกจะมาเที่ยงพี่เตยแล้วไปบอกว่าลูกสาวมากี่โมงเที่ยงพี่ขอบ่ายได้ไหม <laughs> ไม่ได้นอนจ้า
ใช่ ใช่ คือร้องไห้ทุกวันเลยอ่ะเพราะว่าก็เราก็กลัวด้วยว่าจะเลี้ยงเขาได้ไม่ดีแล้วก็ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงบ้างกับเขาเปลี่ยนแพมเพิร์สเปลี่ยนอะไรมันใหม่หมดสำหรับเราซึ่งคุณแม่ทุกคนก็จะเป็นอย่างนี้กันหมดเพลงค่าน้ำนมอยู่ในหัวตลอดเลยอะ
<laughs>
ที่สุดของชีวิตคือไม่เคยคิดว่ามนุษย์คนไหนจะอดนอนได้มากขนาดนี้มาก่อน
แต่ตอนเรามีคอนเสิร์ตเราก็ไม่นอนเลยนะพี่อะ
เหมือนมันยังได้พักในรถตู้อะไรแต่นี่คือมันไม่ได้พักเลยไม่ได้นอนไม่พอใช่ช่วงระบาย
เหมือนช่วงระบายช่วงระบาย <laughs> จริงๆชีวิตพี่เตยอ่ะน่าติดตามมากกว่าชีวิตกูนะเยอะเลย <laughs> แค่บ้านอย่างเดียวนะเป็นกูนะถ่ายได้4 EP เฮ้ยอยู่3คนนู้นเหงาอ่ะพี่
เหงาเหมือนกันน้องจ๊ะ
โหแล้วใครอยู่เนี่ยห้องเนี้ย
นี่ก็ห้องแขกส่วนใหญ่ก็เป็นคุณยายคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยาย
และแม่มาบ่อยไหมแม่เขียวอ่ะพี่
มาเพิ่งกลับไปอยู่มา20 วัน
แม่ติดไหมติดหลานไหมพี่
ก็เห่อบ้างแต่คนที่เห่อก็คือคุณปู่คุณตา
โซนนี้มันมีคนนั่งไหมเนี่ย
รอทำที่ร้องคาราโอเกะดีกว่าจะได้มานั่งบ้างเนาะ
ก็ไม่ได้นั่งหรอกเชื่อหนู
ใช่
ที่ร้องคาราโอเกะเฮ้ยนี่
มีห้องเวทมนต์
ห้องเวทมนต์จ้า
ใช่ค่ะได้มานอนหลังจากกลับโรงพยาบาลอยู่2 วัน2 คืนแล้วก็ร้องไห้เหงามากต้องไปนอนกับสามีต้องให้สามีได้ร่วมหัวจมท้ายด้วยกันในการไม่ได้นอนและเลี้ยงลูกนะคะ
<laughs> นั่นแหละที่พี่แมนน้ำหนักลดไม่ใช่เลยนะแม่เอะอะคือร้องไห้เลยจ้ะ
ใช่ไม่ได้นอน ไปดูห้องใหญ่
ห้องนอนพี่เตย เฮ้ย
ที่เหลือเป็นห้องเป็นห้อง
สวยจริงๆด้วยบ้านนี้ราคา50 ล้านบอกเลยว่างานตกแต่งเนี่ยถ้าใครที่แบบว่าไม่เคยได้รู้จักงานตกแต่งเลยอะจะมองว่าเฮ้ยก็แค่สวยแต่จริงๆมันไม่ได้สวยอย่างเดียวมันแพงมากเลยอย่างเงี้ยจริงๆตกแต่งเงี้ยแพงมากจากที่มันจะไม่มีอะไรเลยมันจะเป็นห้องโล่งๆใช่ไหมแต่เขาบิ้วมาเป็นขนาดเนี้ยไม่แปลก50 ล้านเอาจริงบ้านนะ50 ล้านตรงเนี้ยคุณเป็น10เป็น10เอาเยอะอยากมีบ้านอีกแล้วไม่น่าเข้ามาเฮ้ยแต่หนูเห็นพี่ลง story อยู่นะก็สวยแล้วล่ะแต่อันจริงแม่งสวยจริงวะนางเท่านี้อยู่ประมาณ3 คนรวมน้องด้วย4
เดี๋ยวเดือนหน้าจะมีพี่เลี้ยงจ้างพี่เลี้ยงเด็กมาแล้วมาช่วยแล้วไม่ไหวแล้วจะได้นอนบ้างนะคะคุณแม่ก็จะมีเตียงเวทมนต์อุปกรณ์อยู่ข้างๆเพราะกลางคืนก็ทั้งคืนอยู่ตรงนั้น
จริงเหรอ พี่สาวเป็นคนที่แบบเข้มแข็งทุกเรื่องทุกเรื่องอะเอาจริงเขาเป็นไอดอลของผู้หญิงยุคนี้เลยแหละไม่ว่าจะมีเรื่องอะไรหรืออะไรก็แล้วแต่เขาเข้มแข็งมากแล้วเขาก็สู้จนแบบคุณไม่ใช่เรื่องง่ายนะสู้จนแม่งมีบ้านหลังเท่านี้มีชีวิตที่แบบคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นแล้วไม่ได้ดีแค่คนเดียวเพราะว่าครอบครัวเขาดีทั้งหมดเลยสุดจริงๆตอนนี้มีลูกแล้วสโลว์แล้ว
เนาะ ไม่ได้ไปสู้กับใครแล้วสู้กับลูกก็เหนื่อยพอแล้วค่ะ
ให้พี่เตยพักผ่อน
เราจะได้เมาส์แบบนอกรอบ
ออกกล้องไม่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยบ๊ายบาย